ร่วมใจลดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
หนึ่งสองสามครับ อีกภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ วนไปหมด หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม โดนเก๋งสองคันชนซ้ำอย่างแรงค่ะ
ซึ่งคลิปนี้นะครับในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีครับพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบเหตุพบว่ามีอุบัติเหตุนะครับโดยเริ่มจากรถจักรยานยนต์ฟีโน่ที่เบรกแล้วก็ถนนลื่นครับทำให้เกิด
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
ขี่ปาดหน้าแบบนี้ได้ยังไง
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
คลิปนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเช่นเดียวกันค่ะ นาสีค่ะ โดยมีชื่อคลิปนะคะว่า อันตรายกระบะทำรถขนปูนร่วง ทำรถหลังเดือดร้อนไปหมดค่ะ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
โดยใช้ชื่อคลิปว่าตัดหน้าหนึ่งคันทำรถเสียหายห้าคันนะครับซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
ร้อนแต่รีบขับหนีเลย ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารครับตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
ร้อนแต่รีบขับหนีเลย ในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารครับตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
ใช้ชื่อคลิปว่ารถคันหน้าก็เปิดไฟเลี้ยวบอกแล้วยังจะขี่แทรกมาอีกครับในพื้นที่ของสน.อุดมสุขนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ใช้ชื่อคลิปว่าทางโค้งก็ต้องเลี้ยวโค้งไม่ใช่พุ่งตรงมาชนนะครับซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนนะครับ ขี่แทรกมาอย่างเร็ว ในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลแสมดำนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะว่ารถเมล์สาย สี่สิบ ขับฝ่าไฟแดงบริเวณแยกมหานคร เป็นคลิปรางวัลชมเชยที่ได้รับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เทศกาลต่างๆนะครับก็อาจจะ เรื่องของแคมเปญพิเศษเกิดขึ้นนะครับสำหรับโครงการอาสาตาจราจรในการเพิ่มรางวัลนะครับสำหรับที่ผ่านมาในช่วงของเดือนมกราคมที่เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่และเมษายนประชาชนได้ร่วมกิจกรรมครับ
ตัวนะครับขยับนิดนึง อีกภาพนะครับ
ขออนุญาตกล้องวิทยาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามครับ ด้านหลัง